เรื่องราวของลูกค้าปริศนาในช่วงเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีบนถนนบรมราชชนนี ซึ่งเจ้าของเรื่องเล่าในวันนี้ ตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับว่าลูกค้าคนนี้เขาเป็นคนหรือว่าผี เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเดี่ยวครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณเดี่ยวเล่าให้ผมฟัง มันเป็นเรื่องในตอนที่เขาขับรถแท็กซี่ แล้วก็รับผู้โดยสารแปลกๆไปส่งยังจุดหมายที่เขาต้องการปกติแล้วการขับรถแท็กซี่ของคุณเดี่ยวจะออกตั้งแต่เวลาประมาณ เก้าโมงเช้า แล้วก็วิ่งยาวจนถึงช่วงดึก ยิ่งดึกมากเท่าไหร่ก็จะได้ลูกค้าเยอะมากแค่นั้นครับ มาแล้วแต่วันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าวันนั้นมันเป็นวันหยุดหรือว่าวันช่วงเทศกาล คุณเดี่ยวก็จะวิ่งรถดึกนิดนึง แต่ถ้ามันเป็นวันธรรมดา คุณเดี่ยวก็จะวิ่งเลิกประมาณ สี่ห้า ทุ่ม คือการทำงานของคุณเดี่ยวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นได้ตามใจ เพราะว่ารถที่ขับมันไม่ใช่รถเช่าครับ มันเป็นรถแท็กซี่ส่วนบุคคลที่คุณเดี่ยวใช้ทำมาหากินมานานกว่า ห้า ปีแล้ว ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ทำอาชีพนี้ ตัวเขาเองก็เจอลูกค้าแปลกๆมากมายหลายรูปแบบ แต่ที่แปลกที่สุดจนทำให้คุณเดี่ยวหลอนจนถึงขั้นหยุดงานไปเลยก็คือเคสในวันนี้เนี่ยแหละ จำได้ดีครับว่าวันนั้นมันเป็นวันที่คุณเดี่ยวทำงานตามปกติเหมือนทุกวัน ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ถึงจะบอกว่ามันไม่มีอะไรพิเศษ จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะรับผู้โดยสารคนนี้มันก็มีลางบอกเหตุมาก่อน คือในเวลาขับรถเนี่ยคุณเดี่ยวเขาจะชอบเปิดวิทยุแล้วก็เปิดเพลงฟัง เปิดข่าวฟัง เปิดรายการต่างๆที่สถานีเขาจัดให้ แล้วมันบังเอิญครับว่ารายการวิทยุที่ฟังในช่วงสายของวันนั้น มันเป็นรายการเกี่ยวกับพวกหมอดูไพ่ยิปซี หมอดูจากราศีอะไรทำนองนั้น โดยที่เนื้อหาในรายการมันจะมีบางช่วงบางตอนที่หมอดูเขาบอกว่าในช่วงนี้ช่วงนี้ราศีนี้ราศีนี้จะพบกับเกณฑ์เจอวิญญาณแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าดาวเสาร์มันโคจรหมุนรอบตีลังกาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งในราศีที่ว่านี้มันก็คือราศีของคุณเดี่ยวเอง ในตอนแรกเขาก็ไม่ได้เชื่อหรอกครับว่าเรื่องนี้มันเป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าปกติคุณเดี่ยวก็ไม่ได้ถนัดเรื่องหมอดูอยู่แล้ว อีกทั้งชีวิตที่ผ่านมา สี่สิบ กว่าปี คุณเดี่ยวเขายังไม่เคยเจอผีเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนกระทั่งวันนี้ ในช่วงที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นครับ คุณเดี่ยวขับรถเข้าถนนบรมราชชนนีมุ่งตรงเข้าสู่นครปฐม ความจริงแล้ววันนั้นตั้งใจจะเลิกงานแล้วก็กลับบ้านแล้วครับ แต่ในขณะที่ขับรถกลับที่ข้างทางดันมีลูกค้าโบกรถ คุณเดี่ยวก็เลยต้องจอดถาม ตั้งใจจะบอกลูกค้าไปตรงๆเลยครับ ว่าถ้าหากลูกค้าไปทางเดียวกัน ตัวผมเองก็จะไปส่ง แต่ถ้าหากลูกค้าจะโบกรถเพื่อที่จะย้อนเข้ากรุงเทพ ผมเองก็จะขอผ่านซึ่งพอจอดถามลูกค้าไป ลูกค้าก็บอกว่าไปทางเดียวกันนั่นแหละ เพราะว่าลูกค้าตั้งใจจะตรงไปนครปฐม จุดหมายของลูกค้าจะห่างจากบ้านคุณเดี่ยวประมาณ สิบห้า กิโล คุณเดี่ยวก็เลยตัดสินใจรับผู้โดยสารคนนี้ แล้วก็มุ่งตรงไปยังจุดหมายของลูกค้าทันที ลูกค้าคนนี้เขาเป็นผู้หญิงครับคุณผู้ฟัง ถ้ามองจากลักษณะหน้าตาแล้วอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปลายๆถึงประมาณ สามสิบ ต้นๆ โดยที่ตอนที่เขาขึ้นมาบนรถ เขาก็นั่งบนเบาะหลัง แล้วก็บอกคุณเดี่ยวว่าถ้าหากถึงจุดหมายแล้วให้ปลุกเขาด้วย รู้สึกว่าลูกค้าคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเมาครับ เพราะว่านอกจากกลิ่นน้ำหอมที่โชยมาจากตัวของลูกค้าคนนี้แล้ว คุณเดี่ยวยังได้กลิ่นเหล้าปะปนออกมาด้วย ซึ่งตลอดเส้นทางในช่วงแรก ทุกครั้งที่คุณเดี่ยวมองกระจกหลัง ลูกค้าคนนี้เขาก็จะนอนหลับสนิท แถมกรนอีกต่างหาก คุณเดี่ยวคิดในใจว่าเออลูกค้าคนนี้เขาดีเนาะ รู้ว่าตัวเองเมาก็เลยเรียกรถกลับบ้าน ไม่เป็นภาระของใคร คิดดีแถมยังหน้าตาดีอีก คือตัวเองคิดแค่ชมเขานะครับ ไม่ได้คิดอะไรไม่ดีเลยแม้แต่นิดเดียว สาบานได้ แต่พอตัวเองคิดชมเขาในใจ อยู่ๆกลิ่นน้ำหอมปนกลิ่นเหล้าที่ได้กลิ่น มันก็เปลี่ยนไป คุณเดี่ยวได้กลิ่นแปลกๆโชยออกมาจากทางด้านเบาะหลังแทนกลิ่นน้ำหอม มันเหมือนกับว่ามันเป็นกลิ่นเน่าของอะไรสักอย่าง ถ้าหากจะให้เปรียบเทียบให้ชัดที่สุด ผมอยากให้คุณผู้ฟังจินตนาการถึงกลิ่นซากหนู หรือไม่ก็ซากสัตว์ที่มันเริ่มเน่า นั่นแหละครับ กลิ่นคล้ายๆแบบนั้นเลย ซึ่งพอคุณเดี่ยวได้กลิ่น ตัวเขาเองก็เหลือบสายตาไปมองที่กระจกหลังอีกครั้ง และครั้งนี้ คุณเดี่ยวดันเห็นผู้หญิงที่เบาะหลัง เขาค่อยๆเปิดเปลือกตาจนเห็นแต่ตาขาว และเสี้ยววินาทีที่เปลือกตาถูกเปิดออก ลูกตาด้านในมันก็กลิ้งตาดำที่เหลือกจากด้านบนจ้องกลับมามองคุณเดี่ยว พอเห็นว่าผู้โดยสารเขารู้ตัวว่าตัวเองมอง คุณเดี่ยวก็กลัวจะเสียมารยาท รีบหลบสายตาแล้วก็มองถนน พร้อมกับเหยียบคันเร่งเพื่อมุ่งตรงต่อไป แต่มันไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะสิครับ เพราะว่าอยู่ๆน้องผู้หญิงที่ด้านหลังเขาก็พูดกับคุณเดี่ยวเฉยเลย น้องเขาพูดขึ้นมาว่า พี่เชื่อเรื่องผีหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย อยู่ๆก็มาถามเรื่องผงเรื่องผี คุณเดี่ยวจึงตอบเขากลับไปครับว่าผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน น้องถามพี่ทำไมเนี่ย พอได้ยินคำตอบ น้องผู้หญิงที่เบาะหลังเขาก็ขำ อยู่ๆก็ขำแห้งๆขึ้นมาเฉยเลย ไม่รู้ว่าคำตอบของตัวเองมันน่าขำตรงไหน และไม่นานนัก น้องเขาก็พูดขึ้นมาว่า หนูอยากเล่าเรื่องผีให้พี่ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนสมัยมัธยมสอง มันมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกเพื่อนหลอกให้ไปนอนค้างที่บ้าน และเพื่อนคนนั้นมันก็ให้พวกพี่ๆของมันรุมทำร้าย จนผู้หญิงคนนั้นเขาตรอมใจ แล้วก็กลับมาปลิดชีวิตตัวเองที่บ้าน เพราะว่าเขารับไม่ได้ คนพวกนั้นมันทั้งทำร้ายร่างกาย ทั้งทำร้ายจิตใจ แถมยังถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้อีกต่างหาก และพอผู้หญิงคนที่ถูกทำร้ายเขาจากโลกใบนี้ไป ตัวเขาเองก็มาตามจองเวรกับคนที่เคยทำกับเขาเอาไว้ คอยรอเวลาจนกว่าบุญที่พวกมันทำจะขาดช่วงลง และพอบุญขาดช่วงลง ผีผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะสามารถแก้แค้นได้ ตอนที่คุณเดี่ยวได้ยินเรื่องที่น้องผู้หญิงคนนี้เขาเล่าตัวเองก็ใจเต้นรัวเลยอยู่ๆจะมาเล่าให้ฟังทำไมก็ไม่รู้และเล่าเนี่ยเล่าแบบน้ำเสียงจริงจังมากเลยไม่เหมือนกับน้ำเสียงก่อนหน้านี้ที่โบกรถเลยด้วยเพราะว่าตอนแรกที่น้องเขาโบกรถน้องเขาดูเมาๆลิ้นพันๆกันแต่ตอนนี้เสียงเขาดูทุ้มและก็พูดเป็นจังหวะลงน้ำเสียงได้อย่างชัดเจน คุณเดี่ยวเริ่มรู้สึกแปลกๆจนเหลือบสายตาไปมองที่กระจกหลังอีกครั้งและภาพตรงหน้าตอนนี้ก็คือน้องผู้หญิงที่เบาะหลังเขาเอาหน้าชะโงกมาตรงหัวไหล่แล้วก็ยิ้มกว้างใส่กระจก คุณเดี่ยวสะดุ้งตัวโหยงเลยรีบบอกน้องเขากลับไปว่าน้องครับรบกวนน้องนั่งดีๆหน่อยพี่ต้องใช้สมาธิในการขับรถซึ่งพอน้องเขาได้ยินน้องเขาก็ขำอีกแต่ครั้งนี้คุณเดี่ยวสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆที่คอน้องเขาได้คือที่คอน้องผู้หญิงมันเหมือนกับว่ามันมีรอยแดงๆเป็นรอยแดงช้ำๆคล้ายกับรอยห้อเลือดมันเป็นเส้นตรงแนวยาวแบบเห็นได้ชัด และแค่คุณเดี่ยวคิดในใจมันเหมือนกับว่าน้องเขารู้ครับน้องเขาจึงจับปกเสื้อแล้วก็ปลดกระดุมออกเม็ดนึงเผยให้คุณเดี่ยวเห็นรอยที่ต้นคอได้อย่างชัดเจนแถมยิ้มกลับคืนมาให้คุณเดี่ยวอีกต่างหาก ตัวคุณเดี่ยวเองคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มชักจะแปลกๆแล้วตัวเองเริ่มกลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีได้แต่เร่งเครื่องยนต์มุ่งตรงต่อไป ไม่เป็นไรอีกแค่สิบห้านาทีก็ถึงจุดหมายแล้ว ตัวเองได้แต่ภาวนาครับขออย่าให้น้องเขาชวนคุยเพิ่มเติมเลยแต่สิ้นเสียงความคิดในหัว น้องเขาก็ดันพูดขึ้นมาว่า พี่อยากรู้ใช่ไหมว่าผู้หญิงคนที่เสียเนี่ยเขาเสียยังไง คุณเดี่ยวจึงตอบกลับไปในทันทีครับว่าผมไม่อยากรู้น้องอย่าเล่าให้พี่ฟังเลยนะเพราะว่าพี่ต้องใช้สมาธิขับรถ แต่น้องผู้หญิงที่เบาะหลังเขาดันตอบกลับมาเพียงแค่สั้นๆว่า แต่หนูอยากเล่าเพราะว่าหนูไม่ได้คุยกับคนมาสิบกว่าปีแล้ว หมายความว่ายังไงวะไม่ได้คุยกับคนมาสิบปี แล้วไม่นานนักน้องเขาก็พูดต่อน้องเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาใช้เชือกผูกกับราวโคมไฟในห้องแล้วก็ทิ้งตัวห้อยลงมาปล่อยให้ตัวเองค่อยๆจากโลกใบนี้ไปโดยที่ในขณะที่กำลังจะหมดลมผู้หญิงคนนั้นเขาพยายามท่องชื่อทุกคนท่องชื่อของทุกคนที่เคยทำร้ายเขาท่องชื่อพวกมันวนไปวนมาให้ตัวเองลืมความเจ็บปวด ซึ่งพอน้องเขาเล่าจบคุณเดี่ยวเองก็ใจสั่นเลยใจสั่นมือสั่นไปหมดเหงื่อออกท่วมมือที่กำลังจับพวงมาลัยอยู่แล้วก็ไม่กล้ามองกระจกหลังด้วยรีบเหยียบคันเร่งแล้วก็เร่งรถให้เร็วขึ้นแต่ยิ่งพอใกล้ถึงจุดหมายน้องเขาก็ยิ่งพูดพูดไปเรื่อยพูดไม่หยุดเลยพูดไปขำไป บางทีก็หัวเราะแห้งๆในลำคอบ้างบางทีก็หัวเราะดังลั่นรถเหมือนคนบ้าบ้าง แล้วพอคุณเดี่ยวเลี้ยวเข้าซอยที่จะถึงจุดหมายน้องเขาก็พูดประโยคสุดท้ายให้คุณเดี่ยวฟังว่า เรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับพี่หรอกหนูแค่หาเพื่อนคุยเฉยๆเรื่องที่หนูเล่ามันเป็นเรื่องของหนูกับมันมันคนที่หนูกำลังแฝงร่างอยู่เนี่ยแหละ และก็ฝากบอกมันด้วยว่าฝนคิดถึงมึง แถมน้องผู้หญิงที่เบาะหลังเขาก็กำชับคุณเดี่ยวว่าให้บอกมันด้วยนะถ้าไม่บอกเดี๋ยวหนูจะมาตามพี่แทน สิ้นเสียงของน้องผู้หญิงที่เบาะหลังคุณเดี่ยวก็จอดรถถึงจุดหมายพอดีเหมือนว่ารถเบรกเสร็จ Google Map ก็แจ้งเตือนว่าถึงจุดหมายแล้วคุณเดี่ยวจึงค่อยๆเหลือบตามองกระจกหลังเห็นว่าน้องผู้หญิงที่เบาะหลังเขานอนหลับสนิทนอนอ้าปากแล้วก็กรนแบบไม่รู้เรื่องเลยแถมกลิ่นเน่าที่ได้กลิ่นตลอดเส้นทางตอนนี้มันกลับกลายเป็นกลิ่นน้ำหอมกับกลิ่นเหล้าโชยกลับมาอีกครั้ง คุณเดี่ยวปลุกน้องผู้โดยสารด้านหลังให้ตื่นขึ้นพร้อมกับแจ้งราคาค่าโดยสาร และไม่นานนักที่หน้าบ้านของน้องเขาก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาเปิดประตูซึ่งพอน้องผู้หญิงเขาจ่ายเงินเสร็จและลงจากรถไปคุณเดี่ยวก็ค่อยๆลดกระจกลงแล้วก็บอกน้องเขาไปว่า ฝนคิดถึงมึง เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังน้องผู้หญิงคนนั้นเขาหน้าเสียตาโตปากค้าง คุณเดี่ยวก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันครับรีบปิดกระจกคืนแล้วก็พยายามออกรถทันทีแต่เหมือนกับว่าน้องเขาสติหลุดไปเลยทุบกระจกรถแล้วก็ตะโกนใส่คุณเดี่ยวด่าแบบเสียเสียหายหายแต่ว่าไม่ได้ด่าเป็นชื่อคุณเดี่ยวนะครับเพราะว่าคุณเดี่ยวได้ยินชัดๆอยู่คำหนึ่งก็คือน้องเขาตะโกนขึ้นมาว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกละลานกูกูขอโทษมึงไปแล้วเมื่อไหร่มึงจะปล่อยกูไป อยู่ไม่ได้แล้วครับคุณเดี่ยวจึงเร่งเครื่องยนต์มุ่งตรงออกจากซอยโดยที่น้องผู้หญิงคนนั้นเขาก็วิ่งตามวิ่งแบบวิ่งจริงจังเลยจนท้ายที่สุดรถแท็กซี่ของคุณเดี่ยวก็วิ่งพ้นซอยและน้องเขาก็วิ่งตามไม่ทันพอหันไปมองกระจกข้างก็เห็นว่าน้องเขานั่งฟุบลงอยู่กับพื้นถนนในซอยแล้วก็กรี๊ดดังลั่นซอยเลย วันนั้นเนี่ยพอคุณเดี่ยวถึงบ้านแล้วก็นอนไม่หลับคิดอยู่ในใจวนไปวนมาว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวเอง ทำไมตัวเองถึงโชคดีขนาดนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยแท้ๆตัวเองเป็นเพียงแค่คนขับรถแท็กซี่ไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของพวกเขาสักหน่อย ในเช้าวันรุ่งขึ้นคุณเดี่ยวเองก็ตัวร้อนจีเกิดมาสี่สิบปีก็เพิ่งจะรู้ครับว่าคำว่าจับไข้เป็นยังไงก็วันนี้เนี่ยแหละจนท้ายที่สุดถึงเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณเดี่ยวแต่คุณเดี่ยวเองก็ไปทำบุญให้ตัวเองอย่างแรกเลยก็คือเพื่อความสบายใจอย่างที่สองก็คือไปเพื่ออธิษฐาน ว่าหลังจากนี้อย่าให้ตัวผมเองเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมของใครๆอีกเลย คุณผู้ฟังครับถ้าเกิดว่าเป็นผมนะคือผมเป็นคุณเดี่ยวแล้วผมขับแท็กซี่เจอแบบนี้เนี่ยไม่ต้องพ้นปากซอยหรอกครับคือแค่เส้นถนนที่รับมาเนี่ยก็จอดลงตรงนั้นได้เลยเพราะผมเองไปต่อไม่ได้มือสั่นขาสั่นหรือไม่ก็อาจจะสลบไปเลยก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าคุณเดี่ยวเป็นคนที่ค่อนข้างใจแข็งพอสมควรเนาะถ้าเจอแบบนั้นแล้วเนี่ยเป็นผมนะจอดข้างทางก่อนและน้องลงไปซะ ถึงจะโดนร้องเรียนหากทิ้งผู้โดยสารข้างทางก็คงจะต้องยอม ขับต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสช็อกจนเกิดอุบัติเหตุได้นะครับคุณผู้ฟัง ยิ่งตอนที่น้องเขาชะโงกหน้ามาใกล้ๆเนี่ยร้อยละเก้าสิบก็ต้องมีสะดุ้งแล้วก็หักหลบกันบ้างละส่วนเรื่องราวที่คุณเดี่ยวเจอต้องบอกว่าค่อนข้างน่ากลัวนะคุณผู้ฟัง ถึงแม้คุณเดี่ยวจะไม่ได้เกี่ยวกับพวกเขา แต่เหมือนกับว่าวิญญาณที่เขาแฝงร่างน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาพยายามปรากฏตัวแล้วก็เล่าเรื่องราวของเขาให้คุณเดี่ยวฟัง แต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ขอให้คุณเดี่ยวทำบุญหรือว่าอุทิศส่วนกุศลให้หรอกนะครับ เพราะว่าจุดประสงค์ของเขาแน่ชัดตามคำบอกของเขา คือเขาตั้งใจจะจองเวร แน่นอนละการกระทำของน้องผู้หญิงในรถที่ทำกับวิญญาณดวงนี้มันคงไม่ได้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนัก แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็อยากจะบอกคุณผู้ฟังครับ ถึงไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ตัวเราเองก็สามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครในสากลโลกนี้ก็แล้วแต่ แต่เขาจะโมทนาหรือว่าเขาจะรับหรือไม่รับเนี่ยก็อีกเรื่องนึง ในโลกมนุษย์ใบนี้มันไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยทำผิดพลาด แต่การทำผิดพลาดของเรานั้นเราสำนึกหรือเปล่า และคนที่เราไปกระทำเขาเนี่ยเขาอโหสิกรรมหรือว่าเขายอมยกโทษให้กับเราหรือเปล่า เหมือนกับเรื่องราวนี้เลยครับ แน่นอนละชัดเจนขนาดนี้ ดวงวิญญาณดวงนั้นเขาไม่ได้อโหสิกรรมให้แล้วก็เขาไม่ยกโทษให้ ถ้าหากว่าถามผมว่าจะแก้ไขยังไงเรื่องนี้ดี ผมเองก็ตอบได้อย่างลำบากใจว่าผมไม่รู้เหมือนกัน หากคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ครับ กรรมสโกมหิ หากแปลเป็นไทยมันจะแปลว่าคนเรามีกรรมเป็นกรรมของตัว คือเรามีกรรมเป็นของตัวเอง มีเรื่องราวเป็นของตัวเองครับ ไม่มีใครในโลกใบนี้ที่จะเลี่ยงกฎแห่งกรรมได้ กรรมมันคือคำเดียวกับคำว่าการกระทำ ซึ่งกรรมมันคือรากศัพท์หรือว่าคำพ่วงท้ายของการกระทำที่มันแปลว่าผลของการกระทำนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่ว คำว่ากรรมนั้นมันคือผลของคำว่าการกระทำทั้งสิ้น และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเดี่ยว ตัวคุณเองถ้าเกิดเป็นคนขับรถแท็กซี่อย่างคุณเดี่ยว และเจอเหตุการณ์เหมือนคุณเดี่ยว คุณผู้ฟังจะมีวิธีแก้ไขปัญหาตรงหน้ายังไง คุณคิดเห็นยังไง หรือว่าแก้ไขยังไง สามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิก member กับทางช่องก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ ร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ